ไปมาได้ทุกวัน
ตบมือตบมือตบมือ
ไปแย่มันนั่งข้างกัน เอาเดินทุกวันจะใจ เอาหน้ามันมามันนะ ที่ไอ้มันนะ ใจ ว่าดาวตกเป็นไอ ให้รัก อายเด้อ
เงิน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 
หักเด้อ ที่เคย
ก้อนเงินก้อนเงินหมอลำก่อน
เดี๋ยว ให้จบก่อน
ค่ะค่ะ
ใจเด้อปะดา กับหมอไม่พ้นบอกใจ แท้เธอกิน
เอาก้อนใส่บัดก้อนก้อน
บ่แม่นบ่ฮักบ่ลาบ่ลำเมียเมียเด้อ อายกาไปสายเด้อ เมียคน
ก้อนใส่ก้อนใส่
ใจ คือ รู้สึกมือรู้
เอาตบ
ปรบมือลูกปรบมือลุง
ค่ะค่ะเงิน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 ค่ะเงินเงินเงิน
ขอเพลงอะไรนะ
ขอบ
อ๋อ
เอาขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ขอเพลงเมียเช่าหน่อยค่ะ
เมียเข้า
โอเคค่ะ ขอเพลงเมียเช่าค่ะ
โตเกียวขอเพลงห้อยใจ
ลำโพงลำโพงเอาวางไว้ตรงนั้นก็ได้ลูก วางไว้พื้นก็ได้
เดี๋ยวเธออยู่
เออ
เห็นบ้างไปเป็นแต่ตาตาไป แต่หัวใจเดี๋ยวเราไปไปไปแต่ลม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 
โตเกียวมาก
ก็ดีป่าจากบ้านเดิน
โตเกียวมากเลย
เลยไปจากหัวใจเลยนะลมลมมามามาตกละละเรื่องมันก็ ทำใจ
ป้อนป้อนโตเกียวป้อนใส่
อีลุงอีลุงอีลุงตบมือหนู
เอาตบมือตบมือโอ้เก่งจังเลยโอ้
<laughs> ขอเพลงเมียเช่าค่ะเมียเช่า
เมียให้ หัวก็เป็นเอายังไงอ่ะ
ไอ้ยังคือเมียเช่าคือขืนตนคือไปเอาเฮ้อเขาเรื่องเฮ้อ
โอ้โอ้โอ้
ไอ้ยังคือเมียเช่าเฮ้อ
แค่เห็น
ของเรา
ใจเดินเดิน กับเราในคน ว่าใจเด้อ เคยกิน ว่าแม่หมอหักว่าน้ำมัน ไปเรียนเมียเธอ อายกากะไปสาเด้อเมียคนละกัน เอ้ พี่เท่า
โอ้
ขอเพลงยายแล่มยายแล่ม
ลูก เล่นตอนสาวดูข้างไว้ก็ไป
อย่างนอกบาท
ถ้าตลาดดาวก็ไป เด็กเก่งไงจะทำเด็กทำเด็ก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 ไอ ทำเด็
เอาขอเพลงเมียเช่าก่อน
ตบมือตบมือ
ตบมือตบมือ
โตเกียวปรบมือโตเกียว
พี่ของแท้ของแท้
ของแท้ของ
โตเกียว
ของแท้
อะไรของแท้ของแท้เร็วเร็ว
ตอนที่แม่ที่แม่ที่แม่ที่เก่าแม่ที่แม่ที่บ้านที่แม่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 บ้านว่า
โตเกียว
แม่มาได้บ้าน จบแล้ว
ได้
เก่งจังเลยโตเกียวโตเกียวตบมือตบมือตบมือให้พี่หน่อยตบมือให้นัก
โตเกียวปรบมือโตเกียว
ขอเพลงอะไรอะไรนะ
ร้องหน่อย
ไอ้
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวจี ขอบคุณค่ะไหม
เอาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เนี่ยไทย
อ๋อเมียเช่าอะไรนะขึ้นต้นยังไงคุณลุงเมียเช่าอย่างเหรอ
คนปน
ในของมึงในขอเรื่องของเมียเช่าที่คนไหน
ฮะ แกคือ
บอกว่าว่า
ก่อนนั้นแบบนี้
นะ
เขา
น้องปรบมือแล้วน้องปรบมือ
มีกันเสียมันมีกัน กันมีก่อนไม่มีเจ็ดวันเขามีสิบวันเขาก็มีสิบวันเขามีสิบวันเขามีก็มีสิบวัน สิบวัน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  สิบวัน เอามือแปะแปะแปะมือแปะ
ตบมือแปะแปะ
โอ้ยใจแรงเลยแบบเสียงคนลือเสียง
เสียงคนลือเลสเตอร์แบบเนี่ยไร ข้านั้นแต่เคยดีกันคนเดียวมีแต่กันแต่เคยกันแล้วก็ เรา ลูกตบมือเนื้อ
ดูปรบมือ
ลูกตบมือเนื้อ
เก่งมากค่ะ
โตเกียวตบมือตบมือโตเกียวตบมือให้พี่หน่อย โอ
โตเกีย้วกับฟันมาลูก
ค่ะ น้องแกเคย
โอ้ย
ใจไปเดินไปต่อ
สักละ อาเกียวแก้วเปิด
เดี๋ยวขอดู
รัก
ยัง
เปิด
น้องในฝนออกใจ
นี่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 
นะเพ คอยมาแม่กันแม่บอกให้แม่ที่ไหนได้นะให้ทาหัวใจ ถ้าเดินไปที่นี่เลย ข้าเราตกดีเราไม่มีนะเรามีนะเรา เปลี่ยนที่ให้เราแล้วเราปกติ เขาคนเดียวเราไม่ให้ใคร ทำแต่โน้นแต่ที่ที่คือมันจะคือ เรา ให้ใครเราเป็นเป เราจะไปที่จะเกิดเราดูแต่คือเราเป็นไม่ใคร เราไปบ้านแต่ดูคือเธอเราสู่เราให้เห็นใคร ฉันเตะ แต่ที่จะคือหาเรื่องสักจู แล้วเก็บที่ใคร
น้องเตือนเพื่อนน้องกับผม
โตเกียวปรบมือ
โตเกียวกับผม
โตเกียวปรบมือให้พี่มาเหรอ
อะไรนะ
โอเค โตเกียวกับห้อง โตเกียวกับห้อง
Happy
เกี่ยว โตเกียวมันโตเกียวมัน
ปรบมือค่ะ
โตเกียวมัน